โรงเรียนชลประทานผาแตก เป็นหนึ่งในโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นประจักษ์พยานชัดเจน ด้วยความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่มุ่งมั่นทำภารกิจนี้ อบรมสั่งสอนนักเรียน ให้มีคุณภาพด้านความรู้ ความประพฤติ คุณธรรม ตามปรัชญาการศึกษาของโรงเรียนที่ว่า การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และตามคุณลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่านักเรียนมีคุณลักษณะ เป็นคนดีศรีชลประทาน ประกอบด้วย คุณธรรม ความรู้ ทักษะ และเทคโนโลยี คณะครูและบุคลากร แต่งกายเหมาะสม มีความสุภาพอ่อนโยน เป็นต้นแบบที่ดี นำเทคโนโลยีสู่การจัดการเรียนรู้ โรงเรียนเป็น CPS Smart School คือ สะอาด ร่มรื่น สดชื่น สวยงาม สะดวก ปลอดภัย และมีสื่อเทคโนโลยีที่สมบูรณ์ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามปรัชญาและผลคุณลักษณะดังกล่าว จึงได้มีการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพทางการศึกษา ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนชลประทานผาแตก มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ คำนึงถึงผลที่จะเกิดกับผู้เรียนเป็นหลัก ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การศึกษา การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ในรายวิชาภาษาไทย ก่อนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จะมีการจัดกิจกรรมเขียนตามคำบอก โดยครูประจำวิชา จะนำคำจากบัญชีคำพื้นฐาน มาให้นักเรียนฝึกอ่านเขียน และนัดหมายนักเรียน ที่มีปัญหาด้านการอ่าน มาฝึกอ่านกับครู ในช่วงเวลาพักเที่ยง หรือชั่วโมงซ่อมเสริม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่าน การเขียนที่หลากหลาย ได้แก่ กิจกรรมนำเสนอข่าว CPS News กิจกรรมตอบคำถามยามเช้าหน้าเสาธง กิจกรรมส่งคลิปการอ่าน กิจกรรมท่องบทอาขยาน ท่องสูตรคูณ กิจกรรมฝึกอ่าน สะกดคำพื้นฐานโดยใช้สื่อออนไลน์ และกิจกรรมพัฒนาทักษะการเขียน การสื่อสารโดยใช้กิจกรรมโครงงาน ในรายวิชาภาษาต่างประเทศ โรงเรียนได้เปิดสอนรายวิชาภาษาต่างประเทศ 2 รายวิชา คือวิชาภาษาอังกฤษ และวิชาภาษาจีน โดยวิชาภาษาอังกฤษเปิดสอนทุกระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ส่วนรายวิชาภาษาจีน เปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยทั้งสองวิชา มุ่งให้นักเรียนได้เรียนรู้ ให้ครบทักษะ ทั้งการฟัง พูด อ่าน และเขียน ตลอดจนเรียนรู้วัฒนธรรมของเจ้าของภาษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสาร เช่น กิจกรรม Morning Phonics ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่เป็นการฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษให้ถูกต้อง ตามหลักการออกเสียงของเจ้าของภาษา กิจกรรม Classroom English Zone ที่นักเรียนต้องพูดสื่อสารด้านภาษาอังกฤษ กับครูประจำวิชา ขณะเรียน กิจกรรมวันคริสต์มาส มีการจัดการประกวดทำการ์ดคริสต์มาส ประกวดทำต้นคริสต์มาส กิจกรรมวันตรุษจีน มีการประกวดการทำการ์ดอวยพร เนื่องในวันปีใหม่จีน และกิจกรรมนำเสนอคลิปการสื่อสารภาษาจีนในชีวิตประจำวัน ด้านการคิดคำนวณ ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียน มีทักษะการคิดคำนวณ ได้แก่ กิจกรรมการท่องสูตรคูณ กิจกรรมคิดเลขเร็วด้วยโปรแกรม GSP กิจกรรมการคิดวิเคราะห์โจทย์ปัญหา นักเรียนมีความสามารถในการวิเคราะห์และคิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา โดยจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน มีความสามารถในการวิเคราะห์และคิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหาประกอบด้วย กิจกรรม Homeroom PLC ที่ทุกๆเช้าก่อนคาบเรียนที่ 1 คุณครูประจำชั้นจะเข้าไปพูดคุยกับนักเรียนเพื่อแจ้งข่าวสาร และสอบถามปัญหาของนักเรียน ทั้งด้านการเรียน การทำงาน ตลอดจนปัญหาส่วนตัว และร่วมกันเสนอแนวทางแก้ปัญหาร่วมกัน กิจกรรมโครงงานคุณธรรมห้องเรียน สำนึกรักชลประทาน นักเรียนดำเนินการร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาด้านการแต่งกาย ด้านความสะอาดของห้องเรียน และด้านความสะอาดของเขตพื้นที่รับผิดชอบ นักเรียนจะวางแผนร่วมกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามแผนที่วางไว้ นักเรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียน มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีการจัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ฝึก เป็นผู้สร้างนวัตกรรมจากสิ่งง่ายๆ ไม่ซับซ้อน และเป็นกิจกรรมที่อยู่รอบๆตัวเอง ได้แก่ กิจกรรมประดิษฐ์ของเล่นของใช้จากเศษวัสดุต่างๆ กิจกรรมประดิษฐ์ต้นไม้มงคล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมเกษตร DIY การจัดทำแปลงผักจากขวดน้ำพลาสติก การปลูกไม้ผลในตะกร้าพลาสติก การทำกระถางปลูกต้นไม้จากเศษผ้า กิจกรรมแก้ปัญหาการจำสูตรวิชาคณิตศาสตร์ กิจกรรมตรีโกณมิติคิดซอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านบอร์ดคิดไบรท์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี สารสนเทศ และการสื่อสาร นักเรียนมีการสืบค้นข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาใช้ในการสร้างชิ้นงาน หรือหาองค์ความรู้ต่างๆ โดยทางโรงเรียนมีกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ดังนี้ กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านบอร์ดคิดไบรท์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ ระบบ Zoom Meeting Google Meet กิจกรรมการเรียนรู้จากห้อง USONET นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีผลการเรียนเป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตร ที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ 5 รายวิชาหลัก ประกอบด้วย ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน นักเรียนต้องได้ผลการเรียนไม่ต่ำกว่าระดับ 2 หรือได้คะแนนไม่น้อยกว่า60%ส่วนวิชาศิลปะ สุขศึกษา พละศึกษา และการงานอาชีพ เป็นวิชาที่เน้นการปฏิบัติ นักเรียนต้องได้ผลการเรียนไม่ต่ำกว่าระดับ 2.5 หรือได้คะแนนไม่น้อยกว่า65%จึงมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการพัฒนาผลการเรียนของนักเรียน MOU ให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสนใจ ความตั้งใจเรียน และให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการดูแลผลการเรียนของนักเรียน ซึ่งหากนักเรียนมีผลการเรียนไม่เป็นไปตามบันทึกข้อตกลง จะมีแนวทางปฏิบัติดังนี้ 1. ให้ครูประจำวิชามอบหมายงานเพิ่มเติมจากตัวชี้วัดที่ไม่ผ่านเกณฑ์ 2. ให้ทำกิจกรรมบริการสาธารณประโยชน์ในโรงเรียนเป็นเวลา 1 เดือน 3. ไม่ให้เข้าร่วมกิจกรรมพิเศษของสถานศึกษาทุกกิจกรรม 4. ไม่พิจารณาให้รับทุนการศึกษา จากแนวทางข้อตกลงดังกล่าวทำให้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองในการดูแลเอาใจใส่นักเรียนเป็นอย่างดี นอกจากนี้ในปีการศึกษา 2564 หากช่วงใดมีการหยุดเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนจะมีการจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand On Hand และออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Meeting Google Meet ตามความเหมาะสมของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนไม่ขาดโอกาสทางการเรียน และได้เรียนเนื้อหาอย่างครบถ้วน นักเรียนมีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่ออาชีพ โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่ออาชีพ โดยศึกษาจากผู้ปกครองที่มีอาชีพในชุมชน เพื่อให้นักเรียนได้เห็นแนวทางในการประกอบอาชีพของตนเอง ตามความถนัดและความสนใจ โดยโรงเรียนมีการจัดกิจกรรม งานอาชีพที่หลากหลาย ได้แก่ งานเกษตร มีการปลูกพืชผักต่างๆ เช่น การเพาะเห็ด ปลูกกล้วย โดยนักเรียนได้เรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการเตรียมดินลงมือปลูก และเก็บผลผลิต จนสู่ขั้นตอนให้แม่ครัวนำไปทำอาหารกลางวัน งานประดิษฐ์และงานช่าง นักเรียนได้มีทักษะในการประดิษฐ์ของเล่นและของใช้จากเศษวัสดุที่เหลือ การฝึกให้นักเรียนได้ใช้ทักษะอุปกรณ์ โดยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 ฝึกให้นักเรียนมีทักษะการใช้อุปกรณ์ทางการเกษตร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ฝึกให้นักเรียนมีทักษะงานเกษตรและงานบ้าน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ฝึกให้นักเรียนมีทักษะงานบ้าน เช่น กิจกรรม CPS Fresh Shop เป็นกิจกรรมร้านค้าที่ดำเนินการหลัก โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งนักเรียนได้นำความรู้จากวิชาการงานอาชีพ มาลงมือปฏิบัติและนำมาจำหน่าย โดยการนำอาหารและเครื่องดื่มมาขายในช่วงเวลาพักเที่ยง และก่อนเลิกเรียนกลับบ้าน ทำให้นักเรียนชั้นม.3 มีรายได้ในการทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียน เช่น นำเงินมาใช้ในกิจกรรมทัศนศึกษา นำเงินอนุสรณ์รุ่นมาสร้างสิ่งต่างๆที่จำเป็นในโรงเรียน เช่น ปรับปรุงห้องน้ำ จัดทำที่นั่งของนักเรียนหน้าโรงเรียน ต่อเติมหลังคาหน้าอาคารเรียนชั้นม.3 นอกจากนี้ เนื่องจากโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียน มีความสามารถด้านกีฬา โดยเฉพาะกีฬาคริกเก็ต ที่มีนักเรียนเป็นนักกีฬาระดับชาติ จึงมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่นักกีฬาอาชีพ โดยให้นักเรียนทุกระดับชั้นที่มีความสนใจได้สมัครเข้าร่วมพัฒนาทักษะการเล่นกีฬาคริกเก็ต ซึ่งมีนักเรียนที่ได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬาระดับจังหวัด ระดับชาติ ไปแข่งขัน และได้รับค่าตอบแทน ทำให้นักเรียนมีรายได้นำไปสู่ความเป็นนักกีฬาอาชีพ ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน การมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามสถานศึกษากำหนดโดยไม่ขัดกับกฎหมาย และวัฒนธรรมอันดีของสังคมโรงเรียน เป็นไปตามคำขวัญของนักเรียน คือ รักสะอาด มารยาทดี มีวินัย และตั้งใจเรียน ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมวัดโบสถ์ในโรงเรียน เป็นการจัดกิจกรรมทางศาสนาที่นักเรียนนับถือ โดยในทุกเช้าวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8:20 น.นักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธจะทำกิจกรรมวันพระในโรงเรียน โดยจัดกิจกรรมที่อาคารแบบเบ้าสถิตทอง มีการนิมนต์พระจากวัดมาเทศนาให้กับนักเรียน การปฏิบัติกิจกรรมเหมือนกับการไปวัดตามวันพระ หรือวันสำคัญทางศาสนาทุกขั้นตอน ตั้งแต่การใส่บาตร การสวดมนต์ไหว้พระ รับศีลและการรับฟังธรรมเทศนาจากพระสงฆ์ ส่วนนักเรียนที่นับถือศาสนาคริสต์จะประกอบกิจกรรมนมัสการพระเจ้า โดยใช้โรงอาหารของโรงเรียนเป็นโบสถ์คริสเตียนชั่วคราว ให้นักเรียนได้นมัสการพระเจ้า โดยเชิญพี่เลี้ยงจากมูลนิธิต่างๆของนักเรียนมาเป็นศาสนาจารย์ ร่วมนมัสการพระเจ้ากับนักเรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อไม่ให้เป็นการแออัดมากเกินไป จึงกำหนดให้นักเรียนทำกิจกรรมเป็นช่วงชั้น ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันอาทิตย์ละครั้ง 2. กิจกรรมสำนึกรักชลประทาน เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนทุกระดับชั้นได้ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนตามที่ได้รับมอบหมาย โดยกิจกรรมนี้ฝึกให้นักเรียนเป็นผู้มีความรักความสะอาด มีความรับผิดชอบ ฝึกความเป็นผู้นำ ผู้ตาม 3. กิจกรรมน้องไหว้พี่ เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้นักเรียนมีสัมมาคารวะ เคารพรุ่นพี่รุ่นน้อง 4. กิจกรรมโครงงานคุณธรรมในห้องเรียน นักเรียนทุกห้องมีการทำโครงงานคุณธรรมห้องเรียน ภายใต้ชื่อ โครงงานคุณธรรมสำนึกรักชลประทาน เป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนได้ร่วมกันวิเคราะห์ถึงปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำร่วมกันในห้องเรียน ในปีการศึกษา 2565 โครงงานคุณธรรมห้องเรียน ได้ทำร่วมกันเป็นระบบทุกระดับชั้น มีจุดมุ่งหมายหลักให้นักเรียนมีคุณธรรมด้านรักความสะอาด 3 ด้านคือ ด้านกายสะอาด ห้องเรียนสะอาด และพื้นที่สะอาด ความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย นักเรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองทุกวันศุกร์ มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น ประเพณีลอยกระทง การฟ้อนรำ การเป่าขลุ่ย เป็นต้น ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมและประเพณีต่างๆของชุมชน นักเรียนยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย นักเรียนโรงเรียนชลประทานผาแตก เป็นนักเรียนที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ มีทั้งคนพื้นเมือง บุตรหลานชาวต่างจังหวัด ที่ทำงานอยู่ในเขื่อนแม่กวงอุดมธารา และชนเผ่าต่างๆ ได้แก่ กะเหรี่ยง ลีซู มูเซอร์ ม้ง อาข่า ไทยใหญ่ รวมไปถึงความแตกต่างด้านศาสนา นักเรียนทุกคนก็สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ช่วยเหลือกัน เป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข สุขภาวะทางร่างกายและลักษณะจิตสังคม นักเรียนเป็นผู้มีสุขภาพที่แข็งแรง สมบูรณ์ตามวัย มีสุขภาพจิตที่ดี ได้รับการดูแลทางด้านโภชนาการที่ดี ทั้งจากทางบ้านและทางโรงเรียน ได้รับอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม ที่มีประโยชน์ ได้รับการส่งเสริมให้นักเรียนเล่นกีฬาตามความถนัด และความสนใจของตนเอง มีสมรรถภาพทางกาย ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน ในการดูแลด้านอนามัย และสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน ตามมาตรการ DMHTA เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการจัดกิจกรรมการโฮมรูม PLC เพื่อพูดคุยปรึกษาปัญหาและความต้องการ เพื่อลดความรุนแรงและการรังแกกันในโรงเรียน ทำให้นักเรียนเป็นผู้มีสุขภาพกายและจิตที่ดี